สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าจากดาวเหนือ พื้นที่แห่งความอบอุ่นทางใจ ที่จะพาคุณเดินทางเข้าสู่ห้วงลึกของความคิด และสำรวจดวงดาวแห่งปัญญาที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในค่ำคืนนี้ หรือในช่วงเวลาใดก็ตามที่คุณกำลังเปิดฟังอยู่ หวังว่าเสียงของผมจะเป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งลงข้างๆคุณ พร้อมกับชาร้อนสักแก้ว ในวันที่โลกภายนอกอาจจะหมุนเร็วเกินไป จนทำให้หัวใจของคุณเต้นรัวด้วยความกังวล คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ริมหน้าผา หน้าผาที่ไม่ได้เกิดจากหินผาตามธรรมชาติ แต่เป็นหน้าผาแห่งความคาดหวังที่คุณสร้างขึ้นมาเอง คุณมองลงไปเบื้องล่าง เห็นแต่ความมืดมิดที่ชื่อว่าความล้มเหลว และความกลัวนั้นมันรุนแรงเสียจนทำให้ขาของคุณแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับก้าวเดินไปข้างหน้า หรือถอยหลังกลับไปตั้งหลัก คุณได้แต่ยืนนิ่งงันอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไป พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก ที่ค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของคุณไปทีละน้อย เรามักถูกสอนให้วิ่งไล่ตามความสำเร็จ ให้เป็นที่หนึ่ง ให้สมบูรณ์แบบ แต่เรากลับไม่ค่อยได้รับอนุญาตให้เรียนรู้วิธีการล้มอย่างสง่างาม หรือเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการผิดพลาด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาดำดิ่งลงไปในคำถามสำคัญที่ว่า คุณกำลังติดอยู่ในวงจรความกลัวที่จะล้มเหลวอยู่หรือเปล่า เพราะหลายครั้งความกลัวนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของหนีปัญหา แต่มันมาในรูปแบบของการย้ำคิดย้ำทำ การผัดวันประกันพรุ่ง หรือแม้แต่การทำงานหนักจนเกินพอดี เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงคำตำหนิเพียงเล็กน้อย เรื่องราวในวันนี้อาจจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นบางมุมในใจของคุณ และผมหวังว่าเมื่อเรื่องเล่านี้จบลง คุณจะค้นพบกุญแจดอกสำคัญ ที่จะปลดล็อกพันธนาการแห่งความกลัวนั้น ให้คุณได้ก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เบาสบายขึ้นครับ ขอให้คุณลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยวางภาระที่แบกไว้ลงชั่วคราว แล้วปล่อยให้เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ากวิน พาคุณเดินทางไปสู่คำตอบนั้นพร้อมๆกันครับ กวินเป็นชายวัย 42 ปี ที่หากมองจากภายนอก เขาคือภาพตัวแทนของความสำเร็จที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน กวินดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัทโฆษณาชั้นนำระดับประเทศ เขาเป็นคนรูปร่างสูงโปร่ง มักจะสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่รีดเรียบพับแขนขึ้นอย่างทะมัดทะแมง พร้อมกับแว่นตากรอบบางที่เสริมบุคลิกให้ดูฉลาดและเฉียบคม บนโต๊ะทำงานของเขามีรางวัลมากมายวางเรียงราย รางวัลพนักงานดีเด่น รางวัลแคมเปญยอดเยี่ยมแห่งปี และถ้วยรางวัลจากเวทีประกวดความคิดสร้างสรรค์อีกนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ไม่มีใครเห็นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มที่มั่นใจนั้น ในห้องทำงานที่กว้างขวางบนชั้น 35 ของตึกระฟ้าใจกลางกรุงเทพ ยามค่ำคืนที่แสงไฟจากตึกรอบข้างเริ่มทยอยดับลง กวินยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และแววตาที่ว่างเปล่า เขากำลังจ้องมองเคอร์เซอร์ที่กระพริบอยู่บนหน้ากระดาษเปล่าของโปรแกรมพิมพ์งาน มันกระพริบเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลังที่บีบคั้นหัวใจของเขา โปรเจกต์ใหม่ที่เขาได้รับมอบหมายคือ The Horizon ซึ่งเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่จะชี้ชะตาอนาคตของบริษัท และที่สำคัญกว่านั้นคือชี้ชะตาความเชื่อมั่นในตัวเองของกวิน กวินไม่ได้ขาดความสามารถ เขาเป็นคนเก่ง แต่ปัญหาของเขาคือความสมบูรณ์แบบที่เปราะบาง ทุกครั้งที่เขาจะเริ่มพิมพ์ไอเดียลงไป เสียงเล็กๆในหัวจะดังขึ้นขัดค้านทันที ประโยคนี้ยังไม่คมพอ ถ้าเสนอมุมนี้ไปแล้วลูกค้าไม่ชอบล่ะ ถ้าทำพลาดครั้งนี้เด็กในทีมจะมองเรายังไง ถ้าล้มเหลวตอนนี้ที่สร้างมาทั้งชีวิตจะพังทลายไหม คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเขาเหมือนพายุหมุนที่ไม่เคยสงบ เขาพิมพ์ข้อความไป3บรรทัด แล้วก็ลบทิ้ง พิมพ์ใหม่แล้วก็ลบอีก วนเวียนอยู่แบบนี้มาเป็นเวลาเกือบ2สัปดาห์ จนกระทั่งกำหนดการนำเสนองานกำลังใกล้เข้ามาในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้า ความกลัวของกวินไม่ใช่ความกลัวแบบเด็กๆ ที่กลัวผีหรือกลัวความมืด แต่มันเป็นความกลัวที่ซับซ้อน มันคือความกลัวที่จะสูญเสียตัวตนที่เขาสร้างขึ้น เขาผูกโยงคุณค่าของตัวเองไว้กับผลงาน 100%ถ้างานออกมาดี แปลว่าเขาเป็นคนมีค่า แต่ถ้างานออกมาแย่หรือแม้แต่แค่ธรรมดา เขาจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าโดยสิ้นเชิง ความคิดนี้ฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยเรียน ที่เขาต้องสอบได้ที่หนึ่งเสมอ เพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ จนกลายเป็นนิสัยที่แก้ไม่หาย เขาเสพติดคำชม และหวาดกลัวคำวิจารณ์ราวกับยาพิษ คืนนั้นกวินรู้สึกแน่นหน้าอกจนหายใจไม่ออก มือของเขาเย็นเฉียบทั้งที่เครื่องปรับอากาศทำงานที่อุณหภูมิปกติ กาแฟแก้วที่3ของวันวางอยู่ข้างตัว เย็นชืดจนมีฝ้าขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความจากภรรยาที่ส่งมาถามว่าวันนี้จะกลับดึกไหมคะ ลูกถามหาพ่อ เขาอ่านข้อความนั้นด้วยความรู้สึกผิดจับใจ แต่เขาก็ไม่กล้ากลับบ้าน เพราะเขารู้สึกว่าเขายังทำหน้าที่ไม่สำเร็จ เขายังแก้โจทย์งานนี้ไม่ได้ เขายังไม่ดีพอที่จะกลับไปในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ กวินลุกขึ้นยืน เดินไปที่กระจกใสบานใหญ่ มองลงไปที่ถนนเบื้องล่าง รถยนต์กลายเป็นเพียงจุดแสงเล็กๆ ที่เคลื่อนไหวไปมา เขารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก ความเครียดสะสมทำให้เขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับมาหลายเดือน และเมื่อหลับตาก็มักจะฝันว่าเขากำลังวิ่งหนีบางอย่างที่มองไม่เห็น หรือฝันว่าเขากำลังตกลงมาจากที่สูงโดยไม่มีก้นบึ้ง ภายนอกเขาคือผู้นำที่ลูกน้องเคารพรัก แต่ภายในเขาคือเด็กชายตัวเล็กๆ ที่กำลังสั่นกลัวหลบซ่อนอยู่หลังกำแพงที่เชื่อว่าความสำเร็จ เขาติดอยู่ในวงจรนี้อย่างสมบูรณ์ วงจรที่ยิ่งพยายามจะสมบูรณ์แบบ ก็ยิ่งกลัวที่จะลงมือทำ และยิ่งไม่ลงมือทำ ความกลัวก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นอัมพาตทางความคิด จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อความตึงเครียดในใจของกวินเดินทางมาถึงจุดแตกหัก เขาขับรถออกจากคอนโดมิเนียมด้วยความตั้งใจว่าจะไปบริษัท แต่เมื่อถึงทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าสู่ย่านธุรกิจ มือของเขากลับหักพวงมาลัยไปอีกทางโดยไม่รู้ตัว ร่างกายของเขาต่อต้านการกลับไปสู่สภาวะกดดันนั้นอย่างรุนแรง เขาขับรถมุ่งหน้าออกนอกเมืองไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่ชัด ราวกับว่าสัญชาตญาณลึกๆ กำลังร้องเรียกให้เขาพาตัวเองไปที่ไหนสักแห่ง ที่ไม่ใช่คุกสี่เหลี่ยมในห้องทำงาน กวินขับรถออกไปไกลจนตึกสูงเริ่มบางตาลง แทนที่ด้วยทุ่งหญ้าและต้นไม้ใหญ่ เขาขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจังหวัดราชบุรี ในเขตอำเภอสวนผึ้งที่เงียบสงบ เขาเลี้ยวรถเข้าไปในถนนสายเล็กๆ ที่สองข้างแถะทางเต็มไปด้วยป่าไผ่และลำธาร ธรรมชาติเริ่มโอบล้อมเขา แต่ใจของเขายังคงร้อนรุ่มด้วยไฟแห่งความกังวล โทรศัพท์มือถือของเขาสั่นไม่หยุดจากสายเรียกเข้าของเลขาและทีมงาน แต่เขากดปิดเครื่องแล้วโยนมันไปที่เบาะหลัง ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ในที่สุดรถของเขาก็มาหยุดที่หน้าบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่อย่างสันโดษริมตีนเขา มีป้ายไม้เขียนด้วยลายมือหวัดๆแขวนอยู่หน้าทางเข้าว่า บ้านดินเผาลุงอิน รถของกวินเกิดดับลงดื้อๆราวกับถูกกำหนดไว้ เขาพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่หลายครั้งแต่ก็ไร้ผล ไอน้ำพุ่งออกมาจากฝากระโปรงรถ เขาถอนใจยาว ฟุบหน้าลงกับพวงมาลัยด้วยความสิ้นหวัง นี่คือภาพสะท้อนชีวิตของเขาในตอนนี้ พังทลายและไปต่อไม่ได้ กวินตัดสินใจลงจากรถ เดินเข้าไปในบริเวณบ้านไม้หลังนั้น เพื่อขอความช่วยเหลือ บรรยากาศภายในเงียบสงบจนได้ยินเสียงใบไผ่เสียดสีกันตามแรงลม กลิ่นหอมของดินชื้นและกลิ่นฟืนที่กำลังไหม้ไฟลอยมาแตะจมูก เขาเดินอ้อมไปทางด้านหลังบ้าน และได้พบกับลานกว้างที่มีเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ ชายชรารูปร่างสันทัด ผิวคล้ำแดด ผมสีดอกเลากลาวเป็นมวยไว้ด้านหลัง กำลังง่วนอยู่กับการนวดก้อนดินเหนียวขนาดใหญ่ด้วยสองมือเปล่า ชายผู้นั้นคือ ลุงอิน ช่างปั้นดินเผา ผู้ใช้ชีวิตอยู่กับดินและไฟมาค่อนชีวิต กวินยืนมองชายชราทำงานอยู่ครู่หนึ่ง โดยไม่กล้าเอ่ยปาก ลุงอินดูมีความสุขและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอย่างน่าประหลาด ทุกการเคลื่อนไหวของลุงอินดูนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ราวกับว่าเขากำลังเต้นรำกับก้อนดินนั้น ทันใดนั้น ลุงอินก็เงยหน้าขึ้นมองกวิน ยิ้มให้ด้วยแววตาที่เป็นมิตร และเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่อบอุ่น รถเสียหรือพ่อหนุ่ม หรือว่าใจเสียจนรถพามาที่นี่ คำทักทายนั้นแทงใจดำกวินอย่างจัง เขาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะยกมือไหว้และเล่าสถานการณ์รถเสียให้ฟัง ลุงอินหัวเราะเบาๆ แล้วบอกให้กวินนั่งพักรอก่อน เดี๋ยวจะให้หลานชายมาดูรถให้ ระหว่างนั้นลุงอินชวนกวินมานั่งข้างๆแคร่ไม้ไผ่ แล้วรินน้ำชาสมุนไพร กลิ่นหอมอ่อนๆ ใส่ถ้วยดินเผาใบเล็กยื่นให้ ดื่มซะ จะได้ใจเย็นลง หน้าตาเราดูเหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบนะ ลุงอินเปรยขึ้น พร้อมกับกลับไปนวดดินต่อ กวินรับถ้วยชามาถือไว้ ไออุ่นจากถ้วยซึมผ่านฝ่ามือ เขาถอนหายใจและระบายความอัดอั้นออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมแค่รู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่างครับลุง ผมกลัวว่าถ้าผมทำพลาด ทุกอย่างที่ผมสร้างมาจะพังหมด ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ยิ่งคิดก็ยิ่งตัน ลุงอินหยุดมือจากการนวดดิน แล้วหันมามองกวินเต็มตา กลัวพลาดเหรอ ไหนลองมาดูนี่สิ ลุงอินชี้ไปที่กองเศษกระเบื้องแตกที่กองพะเนินอยู่ข้างเตาเผา เห็นกองนั่นไหม นั่นคือผลงานของลุงทั้งนั้น กว่าจะได้ถ้วยชาดีๆสักใบ ลุงทำแตกไปเป็นร้อยใบ แต่ผมทำแบบลุงไม่ได้ครับลุง กวินแย้ง งานของผมมันเดิมพันสูง ถ้าผมพลาด ผมไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนปั้นดินใหม่ ลุงอินยิ้มมุมปาก หยิบก้อนดินเหนียวขึ้นมาวางบนแป้นหมุน แล้วเริ่มใช้เท้าถีบให้แป้นหมุนทำงาน พ่อหนุ่ม รู้ไหมว่าทำไมดินถึงสวยงาม ลุงอินถาม ขณะที่มือประคองดินให้ขึ้นรูปเป็นแจกันทรงสูง เพราะมันยืดหยุ่น มันยอมรับการเปลี่ยนแปลง ตอนที่มันเป็นโคลน มันไร้รูปทรง ดูสกปรกเลอะเทอะ แต่พอมันผ่านมือ ผ่านการนวด ผ่านการขึ้นรูป มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่เชื่อไหม จังหวะที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตอนปั้น กวินขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แล้วจังหวะไหนครับ ตอนเข้าเตาเผา ลุงอินตอบเสียงหนักแน่น เมื่อลุงเอาแจกันใบนี้เข้าเตา ลุงควบคุมมันไม่ได้100%หรอกนะ ไฟมันมีชีวิตของมัน ความร้อน อากาศ ฟืน ทุกอย่างมันทำงานร่วมกัน บางครั้งออกมาสีเพี้ยน บางครั้งบิดเบี้ยว บางครั้งก็แตกละเอียดคามือ แต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะแตกแล้วไม่กล้าเอาเข้าเตาเผา ดินก้อนนี้ก็จะเป็นแค่ก้อนโคลนแห้งๆตลอดไป ไม่มีวันกลายเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่แข็งแกร่งได้ ลุงอินหยุดหมุนแป้น แล้วหันมาสบตากับกวิน ชีวิตเอ็งก็เหมือนกัน เอ็งพยายามจะปั้นทุกอย่างให้เป๊ะตั้งแต่ในสมอง เอ็งพยายามจะควบคุมผลลัพธ์ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ เอ็งกลัวไฟแห่งความล้มเหลว แต่เอ็งลืมไปว่า ไฟนั่นแหละที่จะทำให้เอ็งแกร่งขึ้น ความสมบูรณ์แบบที่เอ็งตามหา มันไม่มีอยู่จริงหรอก ในโลกของคนปั้นดิน เราเรียกความงามของความไม่สมบูรณ์ว่า WabiSabi รอยร้าว รอยด่าง สีที่ไม่สม่ำเสมอ นั่นคือเสน่ห์ คือเรื่องราวที่บอกว่าถ้วยใบนี้ผ่านอะไรมาบ้าง แต่ถ้าผมล้มเหลว คนอื่นจะมองผมยังไงครับ กวินถามเสียงแผ่ว คนอื่นจะมองยังไง มันเรื่องของเขา แต่เอ็งจะมองตัวเองยังไงต่างหากที่สำคัญ ลุงอินหยิบถ้วยชาที่มีรอยร้าว แต่ถูกซ่อมแซมด้วยยางไม้สีทองขึ้นมาให้กวินดู ดูใบนี้สิ มันเคยแตก แต่ลุงซ่อมมันด้วยรัก ด้วยความเข้าใจ ตอนนี้มันกลายเป็นถ้วยที่สวยที่สุดและแพงที่สุดของลุง รอยแผลเป็นไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือหลักฐานว่าเอ็งรอดชีวิตมาได้ และเอ็งเรียนรู้จากมัน การที่เอ็งไม่กล้าเริ่ม เพราะเอ็งกลัวว่ามันจะไม่สวยงามดั่งใจ เอ็งกำลังดูถูกศักยภาพของการแก้ไขและการเติบโตของตัวเองอยู่นะ คำพูดของลุงอินเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงไปที่กำแพงในใจของกวินอย่างจัง เขาตระหนักได้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่ได้กลัวงานเสีย แต่เขากลัวตัวตนของเขาจะเสีย เขาพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเขาลืมไปว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเผาที่จะทำให้เขาเติบโตขึ้น ลองดูไหม ลุงอินยื่นก้อนดินเปียกๆให้กวิน ลองมานั่งหน้าแป้นหมุนนี่ แล้วปั้นอะไรก็ได้ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องดี แค่ปั้นให้มือมันเปื้อน ให้ใจมันสัมผัสกับความเละเทะดูบ้าง กวินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอดสูทราคาแพงผาดไว้ พับแขนเสื้อเชิ้ตแล้วนั่งลงหน้าแป้นหมุน สัมผัสแรกของดินเหนียวที่เย็นเฉียบและลื่นมือทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาด เขาเริ่มหมุนแป้น พยายามประคองดินขึ้นรูป แรกๆมันบิดเบี้ยวและยุบตัวลง กวินเผลอเกร็งมือจะแก้ให้มันตรง แต่ลุงอินร้องบอก อย่าเกร็ง ปล่อยไปตามแรงเหวี่ยง ประคองเบาๆ ถ้ามันเบี้ยวก็แค่ประคองใหม่ อย่าไปฝืน ธรรมะชาติ กวินปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ และปล่อยให้มือเลื่อนไหลไปตามเนื้อดิน ในที่สุดดินก้อนนั้นก็ขึ้นรูปเป็นชามใบเล็กๆ ที่บูดบูมเบี้ยวไม่สมมาตรเลยสักนิด แต่วินาทีนั้นกวินกลับหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะที่สดชื่นและเบาสบายที่สุดในรอบหลายปี เขาเปื้อนโคลนไปทั้งแขน เสื้อเชิ้ตสีขาวมีจุดด่างพร้อย แต่ใจของเขากลับสะอาดเอี่ยม บทเรียนจากลุงอินและจานได้สัมผัสกับดินทำให้กวินเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตวิญญาณ เขามองเห็นความกลัวในมุมใหม่ ความกลัวไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าเขากำลังจะได้ทำในสิ่งที่สำคัญ และความล้มเหลวก็ไม่ใช่เหวข้างทาง แต่เป็นบันไดขั้นต่อไป เมื่อรถเสร็จในช่วงเย็น กวินกราบลาลุงอินด้วยความซาบซึ้ง เขาขับรถกลับเข้ากรุงเทพด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้กลับไปพร้อมกับความมั่นใจว่างานจะออกมาสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่เขากลับไปพร้อมกับความกล้าที่จะปล่อยให้มันเป็นไป และความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะรับมือกับมันได้ การเต้นรำกับก้อนดินแบบของลุงอินได้เติบโตขึ้นในจิตวิญญาณของกวิน เขามองเห็นโลกของความผิดพลาด มันไม่ใช่เหวข้างทาง แต่เป็นบันไดขั้นต่อไป คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของกวินและลุงอินอาจกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราทุกคน ความกลัวที่จะล้มเหลวมักเกิดจากการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป จนลืมความงดงามของระหว่างทาง เรากลัวว่าถ้าเราทำพลาด เราจะสูญเสียคุณค่าในตัวเองไป แต่ความจริงแล้ว คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ผลงานที่ไร้ที่ติ แต่อยู่ที่ความกล้าหาญที่จะลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม และความสามารถในการลุกขึ้นใหม่เมื่อหกล้ม อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะทำถ้วยแตก ขัดขวางคุณจากการปั้นดินในมือให้เป็นรูปเป็นร่าง อนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ อนุญาตให้ตัวเองเรียนรู้จากรอยร้าว และจงจำไว้ว่า แม้แต่ทองคำยังต้องผ่านไฟถึงจะบริสุทธิ์ ชีวิตคนเราก็ต้องผ่านอุปสรรคและความผิดพลาด ถึงจะค้นพบความหมายที่แท้จริง หากวันนี้คุณกำลังลังเลที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายงาน การเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือแม้แต่การบอกรักใครสักคน อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับ เพราะความสมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา แต่การลงมือทำคือความจริง เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วค่อยๆ ปรับแก้ไประหว่างทาง เหมือนกับที่ลุงอินสอนกวินว่า ดินไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอะไร จนกว่ามันจะผ่านไฟ ตัวคุณเองก็เช่นกัน คุณไม่มีวันรู้ขีดจำกัดของตัวเอง จนกว่าคุณจะกล้าเสี่ยงที่จะก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัย จงโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต กล้าที่จะล้มและลุกขึ้นมาอย่างงดงามกว่าเดิม สวัสดีครับ